สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นม 4/1 แล้วก็ 4/2 นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสอนวิชาฟิสิกส์นะครับประจำสัปดาห์ นี้เลยนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะมีเป็น2คลิปนะครับอันนี้วันนี้เป็นคลิปแรกก่อนนะครับ เป็นคลิปแรกเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยทั้ง2ห้องนี้ก็จะเรียนไปจนถึงในเรื่องของกราฟนะครับการแก้โจทย์ปัญหาจากกราฟนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟหรือว่าความเร็วนะครับความเร่งนะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนไปแล้วนะครับในครั้งที่แล้ว สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับไปหน้าที่81นะครับเปิดหนังสือไปหน้า81เนาะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็จะคือสมการสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ สมการสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวตรงซึ่งเป็นสมการที่คุณครูเคยแจ้งให้นักเรียนให้ไปท่องมาแล้วนะครับ ถามว่าเราจำเป็นต้องท่องไหมเราก็จำเป็นต้องท่องนั่นแหละครับไม่งั้นมันก็จะจำไม่ได้นะครับ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ อะไรคือการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับก็คือวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ไม่มีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เลยนะครับ พูดง่ายก็คือไม่มีการกลับทิศนะครับเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปนะครับ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของความเร็วด้วยนะครับ เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดความเร็วความเร่งก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นศูนย์นั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่งก็สามารถเขียนสมการ ได้เป็นสมการนี้เลยนะครับนักเรียนดูนะครับ VAV ก็คือความเร็วนะครับ ความเร็ว เฉลี่ยนะครับเท่ากับความเร็วขณะใดขณะหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสมการทั่วไปเบสิกนะครับซึ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วแหละนะครับสมการนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ หรือ v เท่ากับ เดี๋ยวเขียนสมการให้ดูนะครับ ก็ v เท่ากับ s ส่วน t อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือสมการเบสิกทั่วไปนะครับ เนี่ยสมการนี้เลยนะครับ บางคนยังไม่รู้แต่ละตัวคืออะไรสอนไปแล้วนะครับไปดูมานะครับ v ก็คืออะไรครับอัตราเร็วนะครับ s คืออะไรครับ ถ้านี้เป็นอัตราเร็วเนาะอันนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับหารด้วยเวลานะครับเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรอื่นๆกันบ้างนะครับว่ามีสูตรอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะยังไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วย ความเร็วคงตัวนะครับ มีตัวอย่างไหมนะครับมีตัวอย่างอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูสมการที่มันจะยากขึ้นกว่านี้นะครับเลยนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะครับอันนี้จะยากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสมการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ ไล่ไปทีละสมการเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทวนอีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดมีกี่สมการนะครับ อย่าลืมจดลงไปในสมุดด้วยนะครับเวลาเราเรียนนะครับการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะครับ สมการแรกนะครับบางทีเวลานักเรียนดูในหนังสือนักเรียนก็อาจจะงงก็ได้นะครับเพราะนั้นนักเรียนก็ดูจากที่ครูเขียนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สมการที่1นะครับนักเรียนดูเลยนะครับ ก็ v นะครับเท่ากับ u บวก at นะครับ สมการนี้คือสมการที่1นะครับ อันนี้ใช้เมื่อไหร่นะครับใช้เมื่อ ไม่ทราบ การ กระจัด นะครับ ใช้เมื่อไม่ทราบการกระจัดนะครับอันนี้คือสมการที่เราจะใช้หาเมื่อเราไม่ทราบการกระจัดนะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับ v ก็คืออัตราเร็วนะครับ u ก็คืออะไรครับ อันนี้เป็นอาจจะเป็นอัตราเร็วปลายนะครับอันนี้อาจจะเป็นอัตราเร็วต้น นะครับ ตามด้วยความเร่งแล้วก็เวลานะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งสมการแรกนะครับมันก็จะมีโจทย์ปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับทีละข้อกันนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนี้เลยประกอบกันนะครับ ตัวอย่างที่ 2.12 หน้าที่ 80 เท่าไหร่ดูซิ หน้าที่ 86 นะครับนักเรียนดูโจทย์พร้อมกันนะครับ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับด้วยความเร่งคงตัวนะครับ4 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ โดยมีความเร็วเริ่มต้นนะครับโจทย์ให้มาเลยนะครับ2 เมตรต่อวินาทีนะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้ให้ความเร่งมาแล้วนะครับ4 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับโดยมีความเร็วต้น2 เมตรต่อวินาทีนะครับทิศเดียวกันกับความเร่งนะครับหมายถึงความเร็วต้นเนี่ยทิศเดียวกับความเร่งนะครับนักเรียนจะต้องหาความเร็วนะครับของวัตถุ ที่เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเปลี่ยนไปเมื่อไหร่นะครับเมื่อเวลาผ่านไป10 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ดูแนวคิดนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะครับเราจึงสามารถใช้สมการจุดๆก็คือสมการเมื่อกี้ที่ครูสอนนักเรียนนะครับคือสมการนี้ ในการหาความเร็วปลายได้นะครับ นักเรียนก็ดูครับ ตอนแรกนี่โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับก็คือความเร็วเริ่มต้นนะครับความเร็วเริ่มต้นก็คือ u ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นอะไรครับ บวก2นะครับเมตรต่อวินาทีนะครับ แนะนำนิดหนึ่งนะครับบางคนจะสับสนว่า ความเร็วอัตราเร็วนะครับ นักเรียนก็นะครับสังเกตได้เลยสมการเนี่ยนะครับมันจะไม่ใส่เวกเตอร์นะครับ การที่เราไม่ใส่เวกเตอร์ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะเป็นอัตราเร็วหรือความเร็วอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ดูที่โจทย์เขาให้หาอะไรนะครับสูตรก็คล้ายๆกันนะครับถามว่าเราไม่ใส่เวกเตอร์ก็ได้นะครับตรงนี้Ux นะครับก็คือความเร็วในแนวแกน x เนี่ยนะครับก็คือ ความเร็วเริ่มต้นเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีเขาใส่บวกเพราะว่ามีทิศเดียวกันกับความ เร่งนั่นเองนะครับ ดูต่อนะครับ ต่อมานะครับ a นะครับ a ก็คือบวก4เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับความเร่งนะครับอันนี้ และตามด้วยเวลาก็คือ10วินาทีนะครับสิ่งที่เราจะหาก็คือความเร็วสุดท้ายนะครับว่าเป็นเท่าไหร่เราก็ตั้งสูตรขึ้นมาใช่ไหมครับ สูตรนี้เลยใช่ไหมครับ ปึ๊บนะครับ v เท่ากับ เขียนให้ เป็นระเบียบนะครับจาก สมการนะครับ จากสมการนะครับขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับนักเรียนสิ่งที่นักเรียนจะหาก็คือตัวนี้นะครับนักเรียนก็แทนค่าลงไปนะครับอย่างเช่น u เป็นเท่าไหร่ครับ u ก็จะเป็น2ใช่ไหมครับ2บวก a ก็คือ4เนาะใส่4ไปใส่วงเล็บด้วยนะครับ เวลาก็คือ10วินาทีใช่ไหมครับ คูณพจน์ข้างหลังก่อนนะครับ4คูณ10ก็คือ40ใช่ไหมครับ40บวก2นะครับเพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายก็กำกับ v เข้าไปนะครับ v เท่ากับ2บวก40ก็คือ42เมตร ต่อวินาทีนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ เป็นบวกด้วยใช่ไหมครับ ก็สรุปได้ว่านะครับเมื่อเวลาผ่านไป10วินาทีนะครับวัตถุมีขนาดความเร็วเท่ากับ42เมตรต่อวินาทีโดยมีทิศทางเดียวกันกับความเร่งนั่นเองนะครับ โอเคไหมนะครับ ทีนี้ สมการต่อไปนะครับอันนี้ไปช้าๆนะครับไม่ได้ไปเร็วมากนะครับใครไม่ทันก็ นักเรียนก็เปิดดูย้อนหลังได้ไม่เป็นไรนะครับสมการที่2นะครับสมการอะไรนะครับ ดูนะครับ สมการที่2มีอยู่ว่านะครับ s เท่ากับ u นะครับบวก v ส่วน2นะครับวงเล็บใช่ไหมครับแล้วก็คูณ t คล้ายๆในหนังสือนั่นแหละครับ สมการข้างล่างนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ สังเกตดูนะครับในสมการนี้นะครับนักเรียนจะไม่เจอตัว a นะครับหมายความว่านะครับนักเรียนจะใช้เมื่อไหนนะครับใช้เมื่อ ไม่ทราบ ความเร่ง เพราะไม่มี a มาใช่ไหมครับแล้วก็ใส่กรอบแบบนี้ จำได้ไหมครับ s ก็คือการกระจัดใช่ไหมครับความเร็วต้นบวกความเร็วปลายหาร2แล้วก็คูณกับเวลานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปก็คือตัวอย่าง 2.13 นะครับ ก็ดูโจทย์เลยนะครับ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร่งคงตัว คิดภาพด้วยนะครับ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยแนวตรงเนี่ยความเร่งคงตัวนะครับโดยมีความเร็วเริ่มต้นก็คือ4เมตรต่อวินาที ไปในทิศทางหนึ่งนะครับเมื่อเวลาผ่านไป5วินาทีวัตถุจะมีความเร็วเป็น2เมตรต่อวินาที แปลว่าความเร็วเปลี่ยนไปใช่ไหมครับจาก4ไปเป็นอะไรครับไปเป็น2ในเวลา5นาทีใช่ไหมครับ ซึ่งความเร็วจะสังเกตได้ว่ามันจะมีความเร็วที่ลดลงใช่ไหมครับในทิศทางตรงข้ามกับความเร็วต้น เวลาที่วัตถุมีความเร็วลดลงเนี่ยนะครับเขาจะถือว่าความเร็วเนี่ยมีทิศทาง เปลี่ยนไปใช่ไหมครับก็คือทิศทางตรงข้ามกับความเร็วต้น จงหาสิ่งที่จะหาก็คือหาอะไรครับการกระจัดตอนนี้สิ่งที่เราจะดูก็คือว่า เนื่องจากเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวถามว่ามีความเร่งไม่มีนะครับแต่โจทย์ไม่ได้ให้มาไม่ได้ให้ปริมาณความเร่งมาดังนั้น สิ่งที่โจทย์ให้มาเลยก็คือความเร็วต้นความเร็วปลายเวลาที่ใช้ใช่ไหมครับ เราก็เขียนมาก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นความเร็วต้นก็คือ4ใช่ไหมครับ ความเร็วปลายนะครับติดลบก็คือ2เมตรต่อวินาทีติดลบมาจากทิศทางมันตรงข้ามเห็นไหมครับเห็นไหม หรือความเร็วที่ลดลงก็ได้นี่ก็ใส่ลบไปเลยอย่างเงี้ยครับ และเวลาก็คือ5วินาทีนะครับจะได้อะไรออกมานะครับตั้งสูตรขึ้นมาลูก หนูก็ตั้งสูตรขึ้นมาเลยนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้คือสูตรที่2จริงๆเขาไม่ใช้คำว่าสูตรนะครับเขาใช้คำว่าสมการนะครับสูตรนี่จะเป็นภาษาพูดนะลูก เรียนก็ ตั้งสูตรขึ้นมานะครับ ครูสาธิตจะติดคำว่าสูตรนะครับ จากนะครับสมการนะครับS เท่ากับ u บวก v ส่วน2นะครับแล้วก็คูณ t เข้าไป นะครับ นี่ก็แทนค่าลงไปใช่ไหมครับ อย่างเช่น u เมื่อกี้โจทย์ให้มาเท่าไหร่นะครับให้มา4ใช่ไหมแล้วก็ใส่4ไปนะครับ ใส่4ไปเลยนะครับในหนังสือนี่เขาจะใส่เครื่องหมายด้วยเพื่อป้องกันการงงนะครับเกิดขึ้นนะครับใส่เครื่องหมายไปเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของเวกเตอร์นะฮะ บวก4ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยเครื่องหมายนะครับลบใช่ไหมใส่วงเล็บย่อยเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยบวกลบ2ใช่ไหมครับหาร2แล้วก็คูณ t บวก4ลบ2เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น2ใช่ไหม ก็เป็น2หาร2ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณเวลานะครับเข้าไปนะครับเวลาตรงนี้เรียนเปลี่ยนเป็น5เลยก็ได้นะครับคูณ5เข้าไป2 5เป็น10ใช่ไหม10หาร2ก็จะได้อะไรครับ ได้5นั่นเองนะครับ เหมือนในหนังสือเลยนะครับซึ่งเวลาคำนวณออกมาเนี่ยถ้ามันเป็นบวกก็ใส่บวกเข้าไปนะครับดังนั้นการกระจัดก็คือ5เมตรนั่นเองนะครับไม่ใช่ต่อวินาทีนะครับ5เมตรเฉยๆนะครับบางคน เริ่มจะสับสนสูตรนะครับ เริ่มสับสนสูตรก็มาสับสนอะไรครับหน่วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมนะครับ ถามว่าเวลานักเรียนตั้งโจทย์นักเรียนวาดรูปด้วยได้ไหมนะครับนักเรียนวาดรูปประกอบด้วยก็ได้นะครับการวาดรูปประกอบจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าข้อนี้เนี่ย รถมีความเร็วเริ่มต้นก็คือ u เท่าไหร่4เมตรต่อวินาที เห็นไหมครับเป็นบวกใช่ไหม หลังจากนั้นมันก็เคลื่อนที่ไปแต่ปรากฏว่าความเร็วเขาเป็นไงครับเขาลดลง เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ2เมตรต่อวินาทีเห็นไหมครับมันจะติดลบแบบนี้นะครับ เนี่ยนักเรียนวาดรูปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการกระจัดนั่นเองนะครับการกระจัดที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราจะหา แล้วก็วาดรูปประกอบได้นะครับตรงนี้ โอเคเนาะตามนี้นะครับผ่านไปกี่สมการแล้วผ่านไป2สมการ นะครับผ่านไป2สมการสมการที่3นะครับที่จะเรียนในวันนี้นะครับ อันนี้เราเรียนอย่างย่อๆนะลูกจริงๆเนื้อหานี่ค่อนข้างเยอะนะครับคุณครูพยายามย่อเพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องเรียนนะครับ2เล่มนะครับ นักเรียนต้องเรียน2เล่มนะครับ ซึ่งเรียนเยอะมากนะครับ สมการต่อไปนะครับหมดหรือยังเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ สมการต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับมาดูสมการต่อไปกันนะครับ สมการต่อไปเป็นยังไงนะครับ ก็ s เหมือนกันนะครับS เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2นะครับ สมการนี้สังเกตดีๆครับไม่เจอตัวอะไรครับS มี U มี T ก็มี A ก็มีนะครับสิ่งที่ไม่มีก็คือไม่ทราบ V นั่นเองนะครับใช้เมื่อ ไม่ทราบนะครับ ความเร็วใช่ไหมครับความเร็วไหน สุดท้าย ก็คือตัว v ใช่ไหมเราไม่ทราบนะครับ เหมือนตัวอย่างข้อที่ 2.14 นักเรียนดูนะครับ รถคันหนึ่งนะครับเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร็ว3เมตรต่อวินาทีอันนี้คือความเร็วต้นใช่ไหมก่อนที่จะห้ามล้อนะครับให้รถหยุดนะครับทำให้ทุกๆ10ขออภัยทุกๆ1วินาทีความเร็วของรถยนต์ลดลง5เมตรต่อวินาที ดูคำศัพท์นี้นะ ทุกๆ1วินาทีความเร็วลดลง5เมตรต่อวินาทีบางคนบอกว่าก็นี่ไงครับคุณครูเนี่ยความเร็วที่เปลี่ยนไปเนี่ย ก็ใช่ครับความเร็วที่เปลี่ยนไปจากไหนแล้วครับจากเริ่มต้นใช่ไหมจาก30มาเป็น5อย่างเงี้ยครับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อเวลาเนี่ยจะหมายถึงอะไรครับ เดาสิ ดูหนังสือเขาเขียนครับเขาเขียนเป็นลบอะไรครับลบ5แปลว่าทุกๆ1วินาทีความเร็วเปลี่ยนไปเท่าไหร่5ใช่ไหมครับมันก็จะหมายถึงความเร่งนะครับซึ่งเป็นความเร็วที่ลดลงเมื่อความเร็วลดลงความเร่งก็ติดลบด้วยนะครับ โอเคไหม ความเร่งมันจะติดลบนะครับ แล้วก็เราก็เขียนปริมาณลงมาแบบนี้ครับ ux ก็คือความเร็วต้นเท่ากับบวก30เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนี้เราไปแล้วนะครับสูตรนี้เราใช้แล้วนักเรียนก็ไปดูมานะครับ สูตรนี้ยังไม่ใช้นะครับขอไข่นะครับค่อยหาอะไรมาดูนะครับ ดูขอไข่การกระจัดของรถยนต์เมื่อสิ้นวินาทีที่2อีกทีนะครับการกระจัดของรถยนต์เมื่อสิ้นวินาทีที่2เขาก็จะใช้สูตรนี้เป็นหลัก นะครับนักเรียนก็มาดูนะครับ เริ่มต้นเขาก็ตั้งจากอะไรครับ จากสมการนะครับ จากสมการ s เท่ากับ ut ใช่ไหมครับบวกเศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2ตั้งสูตรเสร็จแล้วก็ไปเช็คว่าสิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นการกระจัดตรงนี้เรารู้หรือยังครับ เรารู้หรือยัง การกระจัด นี่ไงคือสิ่งที่เราจะต้องหาใช่ไหมครับ ดังนั้นความเร็วเริ่มต้นโจทย์ให้มาแล้วก็คืออะไรครับ บวก30ใช่ไหมลูก เวลาสิ้นวินาทีที่2เราก็ใส่อะไรเข้าไปครับใส่2ในหนังสือก็จะใส่เครื่องหมายและใส่หน่วยเข้าไปเห็นไหมครับเนี่ย เราไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่แค่ตัวเลขกับสัญลักษณ์ก็ได้เนี่ยไอ้เครื่องหมายเนี่ยใส่มานะครับส่วนหน่วยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้าใส่ก็จะดีครับถ้าไม่ใส่ ก็ดีครับมันก็จะได้ไม่งงนะครับ อะไรที่เยอะนี่ก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ ตามด้วยเศษ1ส่วน2คูณกับความเร่งก็คือลบ5ใส่ลบเข้าไปด้วย2นะครับวินาทีอย่าลืมยกกำลัง2ด้วยเห็นไหมครับ แล้วเราก็ทำการคำนวณออกมา บวกเศษ1ส่วน2 a ก็คือลบ5เนาะ แล้วก็2ยกกำลัง2นะครับทำพจน์หลังกันก็ได้นะครับ2 2ก็เป็น4ใช่ไหมครับ2 2ก็เป็น4 2 2เป็น4ใช่ไหมครับ4 5เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น20ใช่ไหม2 2เป็น4 4 5 20คิดตามด้วยนะครับ20 2 2เป็น4 4 5 20ลบ20หาร2ก็คือลบ10ใช่ไหมครับเพราะนั้นพจน์นี้เหลือลบ10 3 2เป็น6กลายเป็น60ลบ10แบบนี้60ลบ10เหลืออะไรครับเหลือบวก50ใส่บวกด้วยนะครับ เมตรนั่นเองนะครับนั่นแหละนะครับก็คือสมการนี้ใช้หาอะไรครับการกระจัดเมื่อเราไม่ทราบความเร็วสุดท้ายนั่นเองนะครับประมาณนี้ โอเคไหม หมดหรือยังเนี่ยผ่านไปกี่สมการแล้ว ผ่านไป หลักๆก็คือ3สมการนะครับจริงๆมีถึง5เลยนะครับวันนี้เราเอาไป4ก่อนแล้วกันนะครับ สมการที่4นะครับ ดูสมการที่4ให้ดีๆนะครับ v ยกกำลัง2เท่ากับ u ยกกำลัง2บวก 2as นะครับ สังเกตดูนะครับสมการนี้หาอะไรครับ สมการนี้ก็คือหาความเร็ว นะครับดูซ้ายมือไปก่อนซ้ายมือคือตัวอะไรก็คือหาตัวนั้นแหละครับหรือจะหาตัวอื่นก็ได้แยกข้างเอานะครับ v ก็คือความเร็วยกกำลัง2ใช่ไหมครับเท่ากับ u กำลัง2บวก 2as สิ่งที่โจทย์ไม่ได้ให้มาเลยข้อนี้สังเกตคือตัวอะไรครับ สังเกตแล้ว ใช้เมื่อไม่ทราบนะครับ เวลานั่นเองใช่ไหม การเคลื่อนที่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้จับเวลาใช่ไหมครับแต่เราก็สามารถหาปริมาณอื่นได้โดยความสัมพันธ์นี้แหละนะครับ ที่มาของสมการพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องพิสูจน์ให้ดูนะครับแต่วันนี้เราเรียนแบบหลักสูตรแบบออนไลน์นะครับเราก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับเปิดเทอมมาเปิดวันปกติมาโควิดหายมานะครับเราก็ค่อยมาเรียนที่มาของสมการแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ สมการนี้ก็คือจากโจทย์ข้อนี้เลยนะครับใช้โจทย์ข้อเดียวกันนี่แหละนะครับ การกระจัดที่รถยนต์เคลื่อนที่ได้ก่อนหยุด นักเรียนดูนะครับเขาไม่ได้ระบุเวลามาให้นะนักเรียนอย่าเอาเวลานี้มาใช้ไม่ได้นะครับคนละเรื่องกัน2อย่างกอไก่กับขอไข่เนี่ยเขาเวลากำหนดมาให้แต่คอควายไม่ได้ให้เวลามาใช่ไหมครับ แต่เราจะต้องการทราบว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยการกระจัดที่รถยนต์จะเคลื่อนที่หยุดก่อนหยุดเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะทำยังไงนะครับ เรียนก็เหมือนเดิมนะครับ มาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับเหมือนในหนังสือเลยนะครับหาการกระจัดที่รถยนต์เคลื่อนที่ได้ก่อนหยุด แปลว่าเมื่อหยุดแล้วความเร็วต้องเป็นอะไรครับเป็นศูนย์ใช่ไหม สมการก็เลยมีอยู่ว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับ สิ่งที่จะหาก็คือการกระจัดใช่ไหมครับนักเรียนก็ตั้งสูตรตั้งสมการขึ้นมาเหมือนคุณครูนะครับ จากสมการนะครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับสูตรสมการนี้เลยนะครับสิ่งที่จะหาคือตัวนี้ครับ เวลาหนูย้ายข้างหนูย้ายยังไงนะครับ ย้าย u ไปก่อนเนาะเพราะว่า u มีพจน์เดียวนะครับกลายเป็น v กำลังสองลบ u กำลังสองเท่ากับอะไรครับ 2as ใช่ไหม เห็นไหมครับ เราจะหา s แล้วก็เอาไว้เป็นตัวเดียวนะครับ2ตัวนี้คูณกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ย้ายไปนะครับไปทำอะไรไปหารนะครับกลายเป็น v กำลังสองลบ u กำลังสองวงเล็บนะครับแล้วก็หารด้วย2อะไร 2a เท่ากับอะไร s นะครับ แล้วนักเรียนก็จัดรูปใหม่นะครับพอนักเรียนจัดรูปใหม่สิ่งที่จะหาเอาไว้ซ้ายมือนะครับ ก็กลายเป็น v กำลังสองลบ u กำลังสองหาร 2a แบบนี้ นี่นะครับ v กำลังสองอะไรคือ v ครับก็คือ0นะครับความเร็วที่หยุดใช่ไหมครับ0กำลังสอง ในหนังสือเขาก็ใส่กำลังสองด้วยนะครับ บางที่เขาก็ใส่แค่0เฉยๆนะครับ ลบความเร็วเริ่มต้นคืออะไรก็คือ30ยกกำลังสอง ใส่บวกด้วยนะครับแบบนี้ แล้วหารด้วย 2a ซึ่งเป็นความเร่งซึ่งความเร่งก็คืออะไรครับ ความเร่งก็คือตัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับลบ5นั่นเองนะครับ ความเร็วลดลงครั้งละ5ในเวลา1วินาทีนะครับ อะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละความเร่งนะครับ s ก็จะเท่ากับ0กำลังสองคือ0เนาะ นะครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบเนาะอย่าลืมนะครับ30ยกกำลังสอง33เป็น9ใช่ไหมครับ0 2ตัวเอามานะครับหาร25เป็น25ก็เป็นลบ10 จะสังเกตได้ว่าข้างบนก็คือลบ900ข้างล่างก็คือลบ10ใช่ไหมครับ ก็ตัดกันนะครับสุดท้ายก็จะเหลืออะไรครับลบตัดลบเนาะก็เหลืออะไร90เป็นบวกใช่ไหมครับเมตรนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยข้อนี้ ก็ไปฝึกดูมานะครับ พยายามจดเลคเชอร์ตามคุณครูด้วยนะครับลงไปในสมุดถ้านักเรียนฟังเฉยๆนักเรียนก็จะไม่เกิดทักษะนะครับมันจะทำโจทย์ไม่ได้ทั้งๆที่เราเข้าใจเคยสอนไปแล้วนะครับ เข้าใจอยู่แต่ทำไม่ได้นั่นเองไม่มีทักษะนะครับเพราะนั้นก็ต้องเลคเชอร์นะครับนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเลคเชอร์เสร็จแล้วนะครับจะมีแบบฝึกหัดถามนักเรียนนะครับ แบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่3ข้อด้วยกันนะครับอันแรกเลยนะครับนักเรียนดูนะฮะคำถามตรวจสอบความเข้าใจนะครับกรณีของความเร่งคงตัวความเร่งเฉลี่ยมีค่าเท่ากับความเร่งขณะหนึ่งใช่หรือไม่นะครับ ใช่หรือเปล่านะครับตอบมานะครับตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ตามด้วยแบบฝึกหัด 2.6 มี2ข้อนั่นเองนะครับอันนี้ไม่อ่านโจทย์ให้ฟังเนาะ อันนี้ให้ทำเป็นการบ้านแล้วกันนะครับในคาบนี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็เช็คชื่อเนาะนะครับอันนี้จะเป็น EP ที่1นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ประจำ ก็คือหลังปีใหม่นะครูจำไม่ได้ว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วนะครับนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะออกมาอีก EP 1นะครับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ห้อง2ก็จะเรียนไปก่อนห้อง1นะครับห้อง1ก็นู่นแหละวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ ห้อง2ก็ ทำความเข้าใจให้ดีๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับ ก็วันนี้ไม่เห็นหน้าคุณครูนะครับเพราะว่าเป็นการสอนเลคเชอร์นะครับตามแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ตั้งใจเรียนนะครับอย่าลืมเช็คชื่อตามที่บอกนะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ